สวัสดีครับผม อยู่กับผมโซ้ยแหลกจูเนียร์และวันนี้เราจะมากินโดมิโน่พิซซ่า
พิซซ่าช่วยชาติพิซซ่า
สวัสดีครับ
ทางนี้จ้า
ถาด
สวัสดีมากครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว
สี่สิบเก้าบาท เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
เข้าไปข้างใน
สี่สิบเก้าบาท โดมิโน่พิซซ่าสี่สิบเก้า
โตช่วยชาติอร่อย
โอ้
บาทมาแล้วจ้า
ยิ่งแพง
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น สี่สิบเก้าบาทซื้อเลย
เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในกันดีกว่า
คนไหน
วันนี้เท่านั้น
ปลื้มสุด
พิซซ่าร้อนๆอบใหม่สด
<laughs> ดูกันเอาเองนะคะ
หอมกรุ่นมาแล้วจ้า
ไปะเดี๋ยวเราไปดูกัน
สี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
นี่ก็เปิดมากแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา เราอยู่สาขาไหน
สาขาแจ๊สเออร์เบิร์นศรีนครินทร์นะครับ
โอเค โอเค
หนานุ่มก็ได้
หานุ่มก็ได้ อ่ะตะวันสั่งตะวันจะเอาอะไรบ้าง
เอานี้
นี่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 เขาให้ดูวันนี้
อ๋อ อื
อ่ะ
ม
steam cheese หนึ่ง นี่เราเข้ามารอในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่อันนี้เราสั่งน้ำมา
ไหนได้อะไรมามั่งตอนนี้
รอแล้วรอแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
นี่รอน้ำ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  เดี๋ยวเรามารอก่อนนะคะ เพราะว่า ข้อดีของโดมิโนพิซซ่าคือเขาทำ สดใหม่ทุกทุกชิ้นทุกอัน
สุดใหม่
<laughs>
ฝากตัวด้วยฝากตัวด้วยนะครับ
วันนี้จะมากินกี่กี่ถาดครับ
เอ่อ น่าจะประมาณสองแถบเล็กๆอืม
สองถาดเลยเหรอครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเขาสองคน จะโซยกี่ถาดจ้า มาแล้วจ้า โอ้โห เราสั่งมาทั้งหมด ห้าถาด
อ่าถาดอันนี้อันนี้อะไรเอ่ย
Chicken Hawaiian
Hawaiian อันนี้ Hawaiian
อันนี้ Hawaiian นี่ อันนั้น Extreme Cheese
นี่ extreme cheese
Extreme Cheese คือชีสเพียวๆเลย
ลูกบอกเลย
Extreme Cheese นี่ราคาหกสิบเก้านะคะ
หกสิบเก้าบาทหนึ่งถาดใช่ไหม
อันนี้คือ Extreme Cheese หกสิบเก้า นอกนั้นที่อยู่บนโต๊ะนี้
สี่สิบเก้าบาท
ชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ตะวันถูกใจสิ่งนี้ไหมครับ <laughs> โอเค นี่นะคะ น่ากินมาก
น่ากินเลยแหละสุดยอดเลย
คุ้มมาก
จากปก จากราคาปกติ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้
ใช่
เหลือ สี่สิบเก้า บาท โปรถึงเมื่อไหร่เนี่ย
โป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 
เอ
น้องโปรถึงเมื่อไหร่ครับ
เป็นโปร สี่สิบเก้า
ใช่
อ่ายังไม่มีกำหนดการ
ยังไม่มีกำหนดเหรอ
อาจจะมีการขยายโปร
โอเค ขอบคุณครับ เห็นไหมจ๊ะ ไม่ใช่แต่พิซซ่าที่งานดี พนักงานเสิร์ฟก็งานดีเหมือนกัน <laughs> โอเค อันนี้ช้อนกับจานอะไรพวกเนี้ย คือขอต้องขอเขาเพิ่มนะคะ ค่อยๆนะลูก
อู้ร้อนจังเลยอ่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาซอยด้วยกันนะ
Okay.
แต่จะร้อน
นี่อะไรก่อนชีสล้วนเลยฮะ
Extreme cheese
อือหื
โอ้โหควัน
อ
ควัน
อืม อืม
โอ้โห
โอ้โห ควัน
อือหือ
ดี ดีมากเลยนะฮะ
อื้อหือ
<laughs>
เป็นไง
อืม ร้อน
อร่อยไหม
ร้อนมากเลย อร่อยมาก
ชีสดีไหม
ดี
เหรอ
ยืดด้วย
ชีสดีเหรอ
อ๋อ
ค่อยๆดี อือหือ
อืม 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 อืม
สมกับที่รอคอยไหม
อืม เรามาสองเดือนไม่ได้กินเลย
<laughs> ใช่ หยุดเชื้อเพื่อชาติเราอยู่บ้านกันนะคะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่เคยพาออกไปไหนเลย
อ๋ออ๋อ
วันนี้เป็นวันแรกที่พาเขาออกมาข้างนอก
ร้อนนะสิ มันร้อนอยู่แล้ว
มะเขือเทศ
ลองมั่งสิ
ทั้ง
โอ้ยืดนะ
โอ
ยืดเลยนะ
้แบบสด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 ๆ ใหม่ๆ ดีไหม
หอม
อันนี้เจอตัวพ่อละ ตัวพ่อมาละ นี่แบบไม่ต้องใส่ซอสเพิ่มเลย
ไม่ได้ใส่ซอส
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อยมากครับ เรากินพิซซ่าด้วยกันนะครับ อืม
หกสิบเก้าถือว่าโอเคเนาะ
โอเค อันนี้ ชีสล้วน
คือเหมือนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ บอกไว้ละกันว่าใน สี่สิบเก้า ในราคา สี่สิบเก้า เนาะ
ได้
จะมีกี่หน้า มี สี่สิบเก้า หกสิบเก้า แปดสิบเก้า แล้วแต่นะคะ ดีเลยใช่ไหม
อืม อร่อย เดี๋ยวลองซอสหน่อย
อือหือ
รสชาติดีเลย
สั่งชีสมาแค่ถาดเดียว แล้วคือสองวันนี้กินหมดแล้ว
ไม่พอแน่เลย เราสั่งมาห้าถาด
ใช่ เราสั่งเริ่มมาห้าถาดก่อน อ่ะ
อืม
พี่ดี
อันนี้มาเปิดตัวครับโซยจูเนียร์อาจจะได้เห็นเรื่อยๆตอนนี้กำลังฝึก ตอนนี้ก็เป็นตากล้อง
ขี้อายหน่อยกำลังจะเป็นหนุ่ม
อ่า ถ้าไม่ออกคลิปก็เป็นตากล้อง อาจจะมาเป็น จับคู่กันไปเลย ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับตอนนี้ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม ลูกชายลูกชายลูกชาย
โอ้ถึงได้มากเลย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ้าเลยครับผม
<laughs> เก้าขวบ ใกล้เปิดเทอมแล้วก็เลยพามออกมาข้างนอกซะหน่อย
มันมีของลับด้วย
นี่ อ่า ลองอันนี้มั่งไหมล่ะ อันนี้ก็น่านะอันนี้ก็น่านี่
อันนี้อะไรนะ
นี่ฮาวายเอียน
โอ้
อยากลองอ่ะ
อันไหน อันนี้คือ chicken นี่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  chicken คือเหมือนเหมือน Hawaiian แต่ว่าเปลี่ยนจากแฮมเป็นเป็นไก่เป็นเนื้อไก่
อืม โอเค
ชนกันหน่อย
ชีสลุย
อืม
อืม
ดีไหม
ดี
อืมเฮ้ยอร่อย ไก่เยี่ยมสุดยอด
อืม
อืม
อร่อยนะ อะไรนะ เอา chicken Hawaiian อร่อย
Chicken Hawaiian
ถือว่าไม่แพงนะ ราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ
โอเคใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ย เรากินกันแล้วนะ ห้าถาด
ห้าค่ะ
ห้าถาดตามตามที่เห็นนะนะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีโค้กเป็นขวดใหญ่ด้วยนะ
บอกเขาเท่าไหร่
สามสิบบาท
สิบบาท
ใช่ สามสิบบาท น้ำเปล่าขวดละ ยี่สิบมั้ง
ยี่สิบน่าจะยี่สิบ
อ่า น้ำเปล่ามันก็ราคานี้อยู่แล้ว ตามร้านเนาะ
อืม
มันเกือบนะ
โอ้โห โอ้โห
นี่ ไม่จะของ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
กินกินแบบไม่ต้องใส่ซอสเนี่ย ถือว่าเป็นพิซซ่ารสชาติดีเลย อร่อยเลย
ใช่ไหม
ใช่
เข้าท่า เข้าท่า
เข้าท่าเลย
ไม่แพงด้วยที่สำคัญไม่แพงไม่แพงใช่
ไม่แพงราคาย่อมเยา อร่อย
ใครๆก็กินได้ โอ้โห อ่ะ
พ่อเอาของลับก่อน
นะของลับอ๋อมีของลับมาไอ rare item เพราะที่นี่ไม่มีขายคูปองนม
ตึ้งหนึ่ง เด็กติดนม
โอ้ย เข้าได้สปอนเซอร์ เข้าได้ชอบกินกินทุกวันเลย
ถ้าเอ็นดูน้องคนนี้นะคะมาได้นะจ๊ะโฟร์โมสถึงเราจะเป็นช่องเล็กๆ
ครับของ ได้
แต่เรากินคุณทุกวันเลยนะคะ
เรากินคุณนะครับ
โฟร์โมสเอ่ย วัวแดงเอ่ย กิน
ส่งมาให้กินฟรีก็ได้
เดี๋ยวรีวิวให้
เดี๋ยวรีวิวให้
วันหนึ่งกินประมาณหกกล่องอะค่ะ
โดยส่วนตัว
ชอบอันไหนมากกว่า
Hawaiian Chicken Hawaiian อร่อย
เอาเหรอ
กว่าใช่อร่อยกว่า ใช่ไหม
เห็นด้วย
เห็นด้วยใช่ไหม
ทำไมอ่ะอันนี้มันเหมือนมันจืดๆกว่าเหรอหรือว่าไง
ใช่อันนี้รสชาติจะจืดกว่า
วิจืดกว่าเหรอ
ไก่ไก่เขาอร่อย
อ๋อแสดงว่าไก่อ่ะ
chicken รสไก่มีรสชาติอร่อย
ไก่เขามีรสชาติถ้างั้นอ่ะ
เอ่อแล้วก็อย่างชีสเนี่ยก็คือ เป็นรสชาติของชีสไปเลย
มันมัน
อ่าเป็นมันๆก็คือมีแต่ชีส
อืมมันมันเค็มเค็ม
แต่โดยรวม Chicken Hawaiian จะอร่อยกว่า Hawaiian ตัวที่เป็น
อ่า ไม่ต้องเชื่อค่ะต้องมาลอง
ต้องลอง
ไก่มันจะเป็นลูกเต๋าแล้วเคี้ยวมันมันสบาย
คุณก็เช็คกันนะว่าบ้านอยู่ละแวกไหนกันเนาะ ราคานี้มีแบบจัดส่งด้วยนะ Delivery ด้วยนะคะก็ราคานี้นะ แต่ที่เรามากินที่ร้านเพราะว่าพอดีบ้านที่เราอยู่อ่ะ มันยังไม่ได้อยู่ในในในอะไรอ่ะ
จน
ในโซนที่เขาส่งอ่ะ มันไปไม่ถึงเราก็เลยมากินที่ร้านแล้ว ห้างที่เรามากินแจ๊สเนี่ย ไม่ไกลจากบ้านเรามาก เราก็ถือโอกาสมาซื้อของแล้วก็มามากินด้วย โอ้
อันนี้สั่งไก่เพิ่มนะครับ
ยังครับยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม
หอมมากเลยอ่ะไก่ อะไรนะ หัวโหย Mexican wing
ไก่ Mexican wing นะฮะ
ก็คือไก่ในวันเลยนะ
นะ
ไก่เดียวเลยเลยเหมือนกันเลย
ไก่อ๋อมันก็ไก่นิวออร์ลีนนั่นแหละ
เหมือนกันมากอ่ะ
เพราะว่าก็ก็คนละชื่อ
อือหือร้อน
อร่อยไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยมากร้อนมากเลย มากเลยอย่างนี้ ว้าว
โชว์หน่อยเร็ว
คือดีอ่ะ โอ้โหคือ มันเผ็ด
ของเผ็ดเหรอออกเผ็ดหน่อยออกเผ็ด
มันเผ็ด มันเผ็ดด้วย ไง แทะเลย
แค่ไม่ไหวเลย อืม
เดี๋ยว
อืมสุดยอด
เยี่ยมไหม
สุดยอดเยี่ยมมาก
บอกพี่เขาเยี่ยมไหม
เยี่ยมมาก
เผ็ดมาก
ร้อนมาก ร้อนไม่เผ็ดไม่เกลียด ไม่เผ็ดไม่เกลียด อุ้ยลูกขอโทษลูก
อ่าเดี๋ยวผมขอกินพิซซ่าก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เพราะว่าการกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดลูกกระเดือกให้ด้วยนะครับ ล้างมุกสิล้างมุกสิ
ไปเล่น
เออ
ไป
เอาล้างมุก
ไปเล่นที่ลานจอดรถ
อย่าลืม
แต่ละคน
อย่าลืมกดกระเดือก และอย่าลืมกดสับเปลือให้ผมด้วยนะครับ
เสริมสกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีมากครับ
ว่าไงคะตัวจูเนียร์ไปละ
อันที่ชอบของผมก็มาซื้อให้ได้นะครับบ๊ายบายครับ
ไปละค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ
เปิดยิ้มนะ